สวัสดีครับแล้วก็อยู่ในเกม Ragnarok Idle Adventure อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาน้องเขาไปผจญภัยกันต่อเนาะ ก็ครั้งที่แล้วเริ่มต้นไป ครั้งนี้ก็ไปผจญภัยกันต่อดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปที่ตัวเกมกันเลยนะครับ เมื่อเข้ามาถึงที่ตัวเกมนะครับน้องเขาก็ผจญภัยเก็บเวลให้อยู่นะทั้งเก็บของเก็บเวลด้วยนะครับก็สบายดีเกมนี้ ก็ไม่ต้อง on ก็สามารถที่จะเวลเพิ่มของเพิ่มได้นะครับสำหรับอุปกรณ์สวมใส่และเลเวลก็ตามนี้เลย ส่วนใหญ่จะเป็นอุปกรณ์สีเขียวนะแล้วก็มีสีฟ้าแซมๆเล็กน้อยนะครับทั้งตัวนักเวทแล้วก็นักดาบ โอเคเดี๋ยวเราไปผจญภัยกันต่อเลยก็กดสู้บอสนะ โอเคก็เป็นบอสรายทางนะครับ สำหรับเกมนี้ก็ต่อสู้ให้อัตโนมัติ ตอนนี้ก็ถึงกลางๆของแผนที่ที่2แล้วนะครับเนื้อเรื่องบทที่2โอเคแล้วก็ต่อสู้บอสรายทางไปอีกสักหน่อยหนึ่ง ก็ยังแบบสบายๆอยู่นะแล้วบอสเลือดลดพอสมควรเวลาเราโจมตีแต่ละครั้งนะครับ โอเคเจอนางฟ้านะ นางฟ้าครั้งนี้จะให้อะไรมีตัวเลือกให้เราเลือกเอาอันนี้ละกันนะครับ เขาก็จะอธิบายระบบดูเหมือนเขาจะให้เพื่อนนะเนี่ย ใช่ไหม ใช่เลย มีให้เพื่อนนะครับเลือกนักธนูแล้วกันนะ โอเคโจมตีไกลยืนยัน ยังไง ฟื้นมาแล้วนะครับได้นักธนูมาชำระล้างสำเร็จ โอเคเดี๋ยวเราก็ติดตั้งอุปกรณ์สวมใส่ให้เขาเนาะ ได้นักธนูมาเป็นเพื่อนแล้วเพื่อนร่วมเดินทางนะครับ ก็กดใส่ของเรียบร้อย ติดตั้งอีกอย่างหนึ่งแล้วก็อัพเลเวลนะครับ ปึ๊บ อัพอีก โอเค แล้วก็เพิ่ม status ก็เพิ่ม DEX ไปเลยนะนักธนู จะได้โจมตีแรงๆและแม่นๆเนาะ โอเคยืนยัน แล้วก็ skill ตอนนี้ skill ก็ติดตั้งได้2อันนะ2ช่องเดี๋ยวเราก็อัพอันนี้ก่อน โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอาอะไรดี เอานี่ละกันนะ โอเค เดี๋ยวสักพักก็คงจะปลดช่องในการใช้ skill จนครบ4ช่องนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปผจญภัยกันต่อเลยแล้วกันเนาะ ที่ช่อง item มีของ โอเค ก็ได้ของมานะครับก็พยายามเก็บอะไรที่เขาให้เก็บมาแล้วกันเนาะ โอเคเราก็สู้บอสไปเรื่อยๆนะครับไปตามลายทาง ตอนนี้ก็มาเจอเจ้า Orc Lord แล้วนะครับ ก็มีการสนทนากับเจ้า Orc Lord เล็กน้อย เป็นบอสของแผนที่นี้เนาะ โอเค ก็เดี๋ยวสักพักก็คงจะเข้าต่อสู้แหละ เราจะไหวไหมเนี่ย 3 คนช่วยกันสู้ไม่น่ามีปัญหานะ เดี๋ยวกดสู้บอสเลย ไป เลือดก็ลด ได้อยู่ถ้าเลือดลดขนาดนี้นะ โอเค เดี๋ยวเสร็จแน่เจ้า Orc Lord ครึ่งหนึ่งแล้วนะ เลือดลดไป 1 ใน 4 แล้วเหลือ ใกล้แล้ว ไป นอนซะ เรียบร้อย ได้กล่องมานะครับ เปิดมา ได้ของพอสมควรเลย โอเค เปิดแผนที่ต่อไปนะ เป็นพื้นที่ที่ 3 นะครับ แล้วยังไงต่อ ก็จะมีอธิบาย ว่าพื้นที่ที่ 3 เป็นอย่างไรเนาะ โอเค ปรากฏเส้นทางออกมานะครับ ในพื้นที่ที่ 3 มีของตามลายทาง อีเวนต์ตามลายทาง เราก็ต้องผจญภัยต่อไปเรื่อยๆนะ และสำหรับบอสของเจ้าด่านนี้ เป็นเจ้า Doppelganger นะครับ ถ้าอ่านออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะ จำชื่อไม่ได้ โอเค เข้าสู่เนื้อเรื่องบทที่2ใช่ เพราะว่าอันแรกนี้เป็นบทปฐมบทเนาะ โอเค รับของรางวัลเรื่อยๆ มาเดินทางต่อไป โอเค ตอนนี้ ทีมของเราก็มี 3 ตัวแล้วนะ มีเมด มีอัศวิน แล้วก็มีนักธนูนะครับ แล้วก็ถึงพื้นที่ของบทที่พื้นที่ที่ 3 แล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ โอเค ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ ในพื้นที่นี้คิดว่าน่าจะได้เพื่อนมาอีกตัวหนึ่งแหละ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเราก็จะเลือกอโคแล้วกันเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ